สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าชมเข้าสู่ช่อง ผู้ใหญ่บ้านบ่าวหวยนะครับ อี พี นี้จะพามาดูหวยไทยนะครับวันงวดประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม ใครไม่ชอบก็กดผ่านได้นะครับ สิบหกธันวาเด้อ ธันวาหกสาม หลวง หลวงปู่ให้มานะครับ หลวงปู่ให้มานะครับ ขอบอ่าไม่ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับที่เคารพรัก เด่นสองนะครับเด้อ ผมในฐานะเป็นแอดมินนะครับถ้าสอบบ่สอบก็กดผ่านได้ครับ เป็นแนวทางเนาะ เพราะเรามันจน คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นครับผม รู้ๆกัน เด่นสอง ตอนนี้มีสามสองซื้อเลขซื้อหวยไม่กลับตับแตกนะครับ สี่สอง ห้าสองความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับ อย่าลืมคำคำนี้นะครับผมพูดจากใจจริง ลองนะครับ ผมมาให้เด่นหนึ่งนะครับผม ประกอบไปด้วย สามหนึ่ง ซื้อหวยไม่ตับตับแตกนะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ผมก็เป็นลูกศิษย์ของท่านลูกศิษย์ลูกหาก็ผมบอกว่า ท่านก็ถูกให้มาหลายงวดแล้วนะครับผม หลักร้อยนะครับ เด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์เด้อ ชอบตัวไหน ดูเป็นแนวทางนะครับ ศูนย์สามสอง ศูนย์สี่สอง ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ ล่างนะครับ ล่างนี้เด่นสามนะครับผม ก็ประกอบไปด้วย สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับอย่าลืมตัดกันอย่าลืมกลับกันนะครับผมพูดผิด เก้าสามสามเก้าก็ตัดไปด้วยแปดสามสามแปดนะครับ แนวทางหวยไทยนะครับธันวาคมหกสามหลวงปู่ท่านให้มานะครับ เด่นสองก็ประกอบด้วย สามสอง สองสาม สี่สอง สองสี่ ห้าสอง สองห้านะครับ รองนะครับ เด่นก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับผมหลักร้อยก็ประกอบไปด้วยนะครับเด่นศูนย์ มีศูนย์สาม ศูนย์สามสอง ศูนย์สี่สอง ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งนะครับผม อย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับผม ล่างนะครับเด่นก็คือสามนะครับประกอบไปด้วยเจ็ดสามสาม เจ็ดแปดสาม สามแปด เก้าสามสามเก้านะครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับอยากเห็นคนไทยรักกันสามัคคีกัน คนไทย อยากให้คนไทยรักกันสามัคคีกันนะครับความรักเป็นของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอแล้วก็ไม่มีอะไรที่งดงามที่สุดนะครับเท่ากับความรักของพ่อแม่ ในสิ่งสำคัญ ที่เข้ามาดูผมก็โคตรภูมิใจแล้วนะครับ ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรให้ดีๆให้กับช่องเล็กๆของผมนะครับ อย่าลืมจะแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมขอให้ท่านโชคดีมีชัยมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานขอครอบครัวพ่อแม่บุตรหลานของพวกคุณ มีสภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ผมก็จากลาอย่าลืมนะครับความรักพ่อแม่ยิ่งเสมอและผมขอภาวนาจากใจจริงครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กดไลค์ก็ได้นะครับกดไลค์นิ้วโป้งกดไลค์นิ้วโป้งให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามทีครับผมด้วยความเคารพครับ